มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านสู่คลื่นของความสุข สาระและความบันเทิง รื่นเริงใจกับวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทสุโขทัย ร่วมสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต รู้ใจและใกล้ชิดผู้ฟัง วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้สู่ความสุข
คุณธรรมนำใจใช้ชีวิตพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุขท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสี่ กรมประชาสัมพันธ์จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตครับ
ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยม ท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมทั้งบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวัน ศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก สิบเจ็ด ก็เจริญพรท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วกัน ทั้งชายและหญิงที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังกันยามเช้าๆเรียกว่าตื่นเช้ามานี่บางคนเปิดวิทยุฟังเพลงเพราะๆนะจากสวทสุโขทัยขับกล่อม นะตั้งแต่ต้นรายการ จนถึงช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่ง นะก็จะเริ่มเข้าสู่โหมดของการฟังธรรม นับว่าเป็นการย้อมจิตที่ดีโยมเพราะว่าฟังเพลงในตอนต้นเนี่ย นะก็ได้ความหมายได้แง่คิดมุมมองในเรื่องของเนื้อหาสาระเพลงบางเพลงเนี่ยก็เป็นเหมือนชีวิต ของคนคนหนึ่งเลย นะเนื้อเพลงบางบางเพลงบางช่วงบางตอน ที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ นะหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกว่าเป็นรายการพุทธธรรมนำชีวิต นะก็ต่อจากรายการเพลงนี่แหละ นะก็หยิบยกสิ่งละอันพันละน้อย ก็จะเป็นเรื่องรอบตัวหรือเรื่องใกล้ตัวที่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย สามารถที่จะฟังแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่อาตมากล่าวนั้น จะเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วได้รู้แล้วก็ตาม แต่บางทีบางครั้งเนี่ยมุมมองอาจจะแตกต่างกันไปเมื่อได้ฟังในสิ่งที่ตนเองเคยฟังแล้วหรือได้รู้แล้ว มันก็ย่อมทำให้เกิดการแตกแขนงทางด้านความคิดเพิ่มเติม นะมีมิติมุมมองที่แตกต่างบางทีเราเห็นในจุดนี้ แต่พอได้ฟัง นะอาตมาพูดในเรื่องเดียวกันแต่มันอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันมันก็เป็นวิถี แห่งการเรียนรู้นะยามเช้าๆ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายถ้ามองว่าเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้ามองว่าไม่มีประโยชน์มันก็คือไม่มีประโยชน์มันอยู่ที่ว่าท่านผู้ฟังนั้นจะมองจะจับจะต้อง นะด้วยโสตประสาทของโยมเนี่ยในมุมไหน ในคุณลักษณะอย่างไรมันขึ้นอยู่วิถีแห่งการคิด แห่งการรับฟังแห่งการพินิจพิจารณา ของท่านผู้ฟังเองนะเพราะว่าแม้ผู้พูดเองก็ทำหน้าที่นะของการพูด ในมุมที่ตนเองถนัดแล้วก็เข้าใจที่จะพูดในมุมของตนเอง คือไม่ได้ถอดแบบจากตำรามาไม่ได้เอาคัมภีร์มานั่งอ่านให้โยมฟังแต่พูดทุกวันเนี่ยก็คือตามความรู้สึก ของตนเองต้องบอกแบบนี้เลยนะ ไอ้ที่พูดทุกวันนี่คือตามความรู้สึกของตนเองตนเองคิดอย่างไร ก็กล่าวอย่างนั้น ส่วนเมื่อกล่าวออกไปแล้วจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใคร ไม่ใช่ธุระของอาตมาแล้ว ต้องบอกกับท่านผู้ฟังแบบนี้ว่าไม่ใช่ธุระของอาตมาที่จะต้องไปตามรู้ตามดูตามเห็นว่าสิ่งที่กล่าวออกไปนั้นจะถูกใจผู้ฟังหรือไม่ถูกใจก็ตาม ไม่ใช่ธุระไม่ใช่เรื่องที่อาตมาจะต้องไปติดตามผล เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของอาตมา ดังนั้นเมื่อถึงช่วงเวลาอาตมาก็แค่ทำหน้าที่ นะเราพบปะเจอกันอย่างน้อยก็ประมาณสักยี่สิบแปดนาที นะยี่สิบห้านาทีเป็นอย่างน้อย นะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านาทีเป็นอย่างมากไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ญาติโยมทั้งหลาย ในแต่ละวันแต่ละวันเรามีโอกาสเจอกันในลักษณะอย่างนี้ สัปดาห์ละห้าวันนี่คือพูดถึงภาคปกตินะ แต่ถ้าหากว่าวันไหนผู้จัดรายการไม่มาก็คืออาตมานี่แหละ นะมันก็ลดหย่อนลงไปอีกจากห้าวันก็อาจจะเหลือสี่วันอาจจะเหลือสามวันหรืออาจจะเหลือวันเดียวหรืออาจจะถูกถอดออกจากรายการพุทธธรรมนำชีวิตเลยก็ได้ นะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อาตมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ขึ้นอยู่ที่เจ้าหน้าที่ด้วยแต่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเมตตาโยม นะให้อาตมามาจัดรายการแล้วก็คงไม่ถอดออกง่ายๆมั้ง ญาติโยมทั้งหลาย เอาวันนี้มีกิจกรรมนะในทั่วประเทศไทยทั่วสังฆมณฑลนี่แหละ มีกิจกรรมทั่วสังฆมณฑลนะ ก็คือจะมีการสอบธรรมสนามหลวง นี่วันนี้ทางคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑลคือสอบพร้อมกันทั่วประเทศญาติโยมทั้งหลาย นะมีสอบนักธรรมชั้นตรี สี่วัน ก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามและวันที่สิบสี่เป็นวันสุดท้าย สอบทั้งหมดสี่วัน นะวันละวิชา นะเริ่มตั้งแต่เรียงความแก้กระทู้ธรรมเป็นวันแรกเหมือนเขียนเรียงความ นะ จนถึงวันสุดท้ายก็จะสอบวิชาวินัย นะวินัยก็คือวินัยของสงฆ์นี่แหละญาติโยมทั้งหลายในทั่วประเทศก็จะสอบเหมือนกัน ใช้ข้อสอบเดียวกันนะสอบเวลาเดียวกัน นะทั่วประเทศเลย เนี่ยการส่งข้อสอบสมัยก่อนต้อง ออกไปรับข้อสอบจากกรุงเทพมหานคร นะและเอามาเก็บไว้ที่วัดเจ้าคณะจังหวัดหรือเจ้าคณะอำเภอถึงวันใกล้ๆแล้วก็แจกจ่ายกัน ในแต่ละพื้นที่ที่มีเป็นสนามสอบแล้วก็ต้องแกะข้อสอบต่อหน้ากรรมการ นี่โยม เรียกว่าขั้นตอนสมัยแต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างจะ ยุ่งยากแล้วก็ลำบากมากสมัยตอนสอบใหม่ๆนะ ต้องไปรับข้อสอบถึงกรุงเทพมหานคร เพื่อนำมาเปิดสอบ ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอ แต่พอยุคสมัยปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีมัน สะดวกขึ้นมันง่ายขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องขึ้นกรุงเทพไปรับข้อสอบแล้วโยม นะเขาให้ดาวน์โหลดข้อสอบได้เลยผ่านคอมพิวเตอร์ นะดาวน์โหลดข้อสอบไว้แต่ยังเปิดไม่ได้โยม นะมีแต่ตัวข้อสอบยังเปิดดูไม่ได้ต้องรอให้ใกล้ถึงเวลาก่อนสอบ นะอาจจะก่อนสอบสักห้านาทีสิบนาที ทางแม่กองธรรมก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส โยม นะส่ง รหัส เปิดข้อสอบเพื่อที่จะเข้าไปดูข้อมูลว่าข้อสอบนั้นคืออะไรแล้วก็สนามสอบต่างๆเนี่ยก็จะปริ้นในส่วนของข้อสอบเนี่ยออกมาให้กับนักเรียน ที่เข้าสอบนักธรรมชั้นตรี นี่คือ คณะสงฆ์ก็ปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัยที่มันรวดเร็วทันใจยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าโยมอยู่ที่อำเภอใดอยู่จังหวัดใด ถ้ามีโอกาสก็ไปร่วมบุญร่วมทานในอำเภอนั้นจังหวัดนั้น ที่ใกล้บ้านโยมอย่างโยมอยู่สุโขทัย สุโขทัยเนี่ยสนามสอบเนี่ยเขาจะมี สามแห่ง อาตมาไม่แน่ใจว่าสามแห่งนั้นจะไปอยู่ที่ใดบ้าง นะรู้แต่ว่าสวรรคโลกเนี่ยอยู่ที่วัดเจ้าคณะอำเภอก็คือวัดท่าเกษม จะรวมกันสามอำเภอรวมเป็นหนึ่งสนามสอบ สมัยแต่ก่อนอาจจะสอบสนามใครสนามท่านนะ สนามใครสนามท่านสมัยแต่ก่อน แต่ณปัจจุบันเนี่ยสามรวมเป็นหนึ่งเพราะว่า ผู้สอบน้อยลง นะผลผลิตทางการบวชเนี่ยต้องบอกว่าลดลง นะพระน้อยลง สามสนามสอบก็เลยรวมเป็นหนึ่งนะอย่างอำเภอสวรรคโลกนี่ก็จะรวมสามอำเภอ มีอำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร และอำเภอสวรรคโลกสอบรวมกันที่วัดท่าเกษม นะอีกสามอำเภอน่าจะเป็นอำเภอ ศรีสำโรง อำเภอ ทุ่งเสลี่ยม เครื่องขางอยู่ นึกไม่ออก อำเภอศรีสำโรงอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอบ้านด่านลานหอยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะสามอำเภอนี้สอบรวมกันที่ น่าจะวัดเจ้าคณะอำเภอศรีสำโรงวัดคลองเขนงหรือเปล่าอาตมาไม่แน่ใจ นะ นี่คือสามอำเภออำเภอศรีสำโรงอำเภอทุ่งเสลี่ยมแล้วก็อำเภอบ้านด่านลานหอย สอบรวมกันหนึ่งสนามสอบ และอีกสามอำเภอของสุโขทัยก็คืออำเภอคีรีมาศอำเภอกงไกรลาศ และอำเภอเมือง นะน่าจะสอบรวมกันที่วัดเจ้าคณะอำเภอเมืองไม่แน่ใจว่าวัดราชธานีหรือเปล่า นะวัดราชธานีเป็น เอาไม่ใช่วัดราชธานีขอโทษวัดไทยชุมพลหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้ไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆนะจริงๆเมื่อคืนก็อ่านข้อมูลแหละแต่ลืม นะลืม น่าจะวัด วัดไทยชุมพลนั่นแหละ นะเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอพระครู สุเมธพัฒโนไทย นะ เอาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ในเขตสุโขทัยก็สามารถที่จะ ไปร่วมบุญร่วมทานกันอย่างวัดเจ้าคณะอำเภอที่กล่าวแล้วน่าจะเป็นวัดเจ้าคณะอำเภอเมืองวัดไทยชุมพลหนึ่งวัด นะวัดคลองเขนงหนึ่งวัดแล้วก็วัดท่าเกษมอีกหนึ่งวัด นะวันนี้มาประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ทราบ ส่วนวัดสวรรคารามนั้นวันนี้ก็นำนะอาหารไปร่วมถวายพระคุณเจ้าทั้งสามอำเภอ ญาติโยมทั้งหลาย นะชวนโยมร่วมบุญกันมา สองวัน นะได้ปัจจัยเมื่อวันก่อนได้ปัจจัยทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อย บาท เมื่อวานนี้ชวนโยมอีกวันหนึ่ง โยมร่วมมาอีกเจ็ดร้อยบาทนะเท่ากับว่าตอนนี้มีปัจจัย สองพันห้าร้อย บาท ที่จะทำอาหารไปถวายพระด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นวันนี้วัดสวรรคาราม นะมีกิจกรรมร่วมกับโรงพยาบาลสวรรคโลกก็คือการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โยม ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงพยาบาลสวรรคโลก เมื่อทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงพยาบาลสวรรคโลกและเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนตุลาคม ปกติแล้วในวันที่สิบสามตุลาเนี่ยเราจะมีการแจกทาน โดยส่วนมากก็จะมีการแจกทาน แต่ในครั้งนี้เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย นะเราอาจจะยังไม่ได้มีแพลนว่าจะแจกทานหรือไม่แน่อาจจะแจกเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้เนี่ยจึงถือโอกาสทำข้าวกล่องจำนวนสี่ร้อยกล่อง เป็นไก่กระเทียมโยม เป็นไก่กระเทียมนะจำนวนสี่ร้อยกล่องเพื่อที่จะนำไปแจกผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลก ต้องบอกแบบนี้ว่านำไปแจกผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาล <coughs> สวรรคโลก จำนวนสี่ร้อยกล่องตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล นะพยายามว่าจะทำให้เสร็จตั้งแต่เช้าๆเพราะว่าถ้าหากว่าเราทำสายเนี่ยเดี๋ยว เอ่อเราไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยและญาติเนี่ยที่มาเฝ้าผู้ป่วยเขาก็ไม่รู้เขาก็จะไปซื้อของ มาทานกินก่อน นะเราก็จึงอยากจะทำให้เสร็จตั้งแต่เช้าๆแล้วก็นำไปทยอยนำไปมอบให้ก่อนเลย ในช่วงเช้า นะเขาจะได้รองท้องกันเพราะว่า จังหวัดสุโขทัยแล้วก็จังหวัดอื่นอาตมาว่าน่าจะไม่หนีกันโยม เวลาไปหาหมอนี่ต้องไปกันตั้งแต่มืดแต่ดึกอะ ไปจับบัตรคิวเพื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยแหละ นะอันนี้คือเป็นสิ่งที่อาจจะต้อง มีวิธีหรือกระบวนการปรับปรุงแก้ไขแต่อาจจะยากหน่อยโยมเป็นวาระแห่งชาติเลย นะสงสารชาวบ้านเหมือนกันนะบางทีไปหาหมอแต่ละครั้งนี่โอ้โหโยมบางคนออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าตีห้าครึ่งอย่างเงี้ย เพื่อไปจับบัตรคิวกว่าจะได้ตรวจกว่าจะได้รับการรักษานี่ใช้เวลาครึ่งค่อนวัน นะถ้าหากว่าวันไหนใครจะไปโรงพยาบาลของรัฐนี่ ต้องบอกว่าสละเวลาเลยวันนั้นทั้งวัน นะ ต้องลางานต้องสละเวลาทั้งวันเลยแหละนะอุทิศให้กับโรงพยาบาลถ้าเราจะไปหาหมอในวันใดวันหนึ่งนะ เนี่ยนี่คือถือเป็นระบบที่อาจจะแก้ไขได้ยากหน่อยเพราะว่าด้วยปริมาณของแพทย์ก็ดีของเจ้าหน้าที่ก็ดี มีจำนวนน้อยนะเพราะส่วนใหญ่เวลาแพทย์พยาบาลเขาเก่งๆเขาถึงเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแพทย์ที่จบมาจากทุนก็ตามเมื่อเขาใช้ทุนหมดเขาก็หนีไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนโยม <laughs> นะเพราะว่านะค่าตอบแทนมันค่อนข้างสูงโรงพยาบาลเอกชนนะนะ นะโรงพยาบาลรัฐก็อย่างที่เห็นนั่นแหละนะอาจจะค่าตอบแทนก็สมน้ำสมเนื้อตามมีตามเกิด นะสวัสดิการมันอาจจะไม่ได้ดูแลเท่ากับโรงพยาบาลของเอกชน นะดังนั้น นะโรงพยาบาลเอกชนที่ทีมแพทย์พยาบาลเขาย้ายไปอยู่เนี่ยเขามีความประสงค์ที่ต้องการจะไป อยู่ในโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยเขาจึงต้องเน้นเรื่องการบริการเป็นอย่างยอดเยี่ยม แต่โรงพยาบาลของรัฐนี่บางทีบางทีนะใช้คำว่าบางที อาจจะจำใจต้องอยู่ไงโยม เมื่อจำใจต้องอยู่แล้วก็ นะ ก็ตามนั้นล่ะนะตามที่ญาติโยมทั้งหลายไม่ว่าอยู่จังหวัดใดเคยเจอนั่นแหละเพราะว่าบางทีเขาจำใจต้องอยู่ไงโยมก็ นะก็ตามนั้น วันนี้จึงถือโอกาสเนี่ยทำข้าวกล่องจำนวนสี่ร้อยกล่อง ที่จะนำไปแจกผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลกตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ถือโอกาสดูแลกันและกัน แต่ยังคิดอยู่ว่าถ้าจะเราไปรับบิณฑบาตที่โรงพยาบาลเนี่ยเดือนเว้นเดือนนะโยม เราไปเดือนเว้นเดือนยังคิดอยู่ว่าถ้าเราทำมันทุกเดือนที่เราไปใส่บาตรที่โรงพยาบาลเนี่ย เออ มันก็เป็นการสร้างทานบารมีเพิ่มเติมแต่ไม่รู้ว่าแม่ครัวเนี่ยจะไหวกันหรือเปล่าโยม นะเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือนแล้วก็ทำอย่างนี้ ถ้าแม่ครัวบอกไหว อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาตมาจะไหวหรือเปล่า <laughs> ในเรื่องของทุนทรัพย์เนี่ยมันก็ต้องใช้นะ เดี๋ยวรอให้วัดเข้มแข็งก่อนอาจจะเป็นแผนงานที่ มาร์กไว้ก่อนว่าเรามีโอกาสเราก็จะได้แจกทานร่วมกัน เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายถึงบอกว่าวัดสวรรคารามหรือว่าวัดกลางเนี่ยโชคดี ที่มีท่านผู้ฟังนะที่ฟังผ่านวิทยุของสวทสุโขทัย มาเป็นกำลังเสริมให้กับอาตมาเพิ่มเติมก่อนหน้านี้ก็มีศรัทธาที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันหรือเป็นศรัทธาด้านแรงงานเข้ามาช่วยงาน พอได้สถานีวิทยุของสวทสุโขทัยเนี่ยพูดมาปีกว่าจะสองปีแล้วมั้ง หรือเกินสองปีแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้โยม นะ พูดมาปีหนึ่งเนาะปีปีเศษๆตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาปีก่อนนู้น จนมาเข้าพรรษาปีนี้ นะปีกว่าๆ เพราะว่าตอนนั้นพูดวันอาสาฬหบูชาก่อนเข้าพรรษาแล้วก็นี่จดรอบไปแล้ว จำไม่ได้ว่ารอบปีหรือสองปีปีหนึ่งเนี่ยนี่เข้าปีที่สองที่มาพูดเนี่ยนะเพราะว่าก่อนเข้าพรรษาก็ถือว่าครบรอบ นะแล้วก็นี่จะออกพรรษาแล้ว นะก็ปีกับเกือบสามเดือน ถ้าจำไม่ผิดนะหรือสองปีกับสามเดือน <laughs> จำไม่ได้ คือแล้วก็แล้วกันไม่ได้สนใจเรื่องของเวลาวันที่โยมว่ามันจะนานแค่ไหนหรืออะไรอย่างไรก็คือเรามีอะไรเราก็ทำไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงบอกว่าได้กำลังจากเจ้าหน้าที่ของสวทสุโขทัย นะคอยให้อาตมาเข้ามาจัดรายการ แล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ พอเมื่อจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตแล้วเนี่ยโดยมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดูแล นะอาตมาก็ทำหน้าที่แล้วก็มีเครือข่ายเพิ่มเติม โดยเฉพาะญาติโยมทั้งหลาย นะ ที่ ร่วมรับชมรับฟังกันจากหลายพื้นที่มากๆเลย นะไม่ว่าจะเป็นตำบลบ้านกล้วยก็มีจากกงไกรลาศก็มีจากทางบ้านด่านลานหอยก็มีโยมจากศรีสำโรงก็มีจากศรีสัชนาลัยก็มี ที่เป็นเครือข่ายของรายการพุทธธรรมนำชีวิตตั้งแต่สมัยของหลวงพ่อพระครูวิจิตรธรรมนิเทศ หรือว่าหลวงพ่อพระครูโชติเนี่ย นะอยู่ทางกงไกรลาศคีรีมาศมีหมดเลย นะเป็นเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างน้อยเนี่ยอาตมาเห็นนะ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยที่ร่วมบุญกันมานะ ร่วมบุญกันมากับอาตมานี่ หลายต่อหลายคน นะมีคุณย่าคุณยายทั้งหลายบางทีโทรมาท่านฉันฟังรายการคุณตอนตีห้าครึ่งทางสวทสุโขทัย ฉันร่วมบุญโดมด้วย หนึ่งพัน บาทอย่างเงี้ย นะ ซึ่งมันก็เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนว่าเป็นสมาชิกหรือเครือข่ายจากสวทสุโขทัย ที่ทำให้อาตมานั้นมีกำลังแล้วก็มีแรงใจที่จะทำงานเพื่อสังคมเพิ่มขึ้น โดยมีญาติโยมทั้งหลายนี่แหละ นะเป็นนิมิตหรือเป็นเครื่องหมายทำให้อาตมาได้รับรู้ว่าโยมยืนอยู่ข้างหลังและคอยสนับสนุน อาตมาภาพ ฉะไหนเลยถ้าไม่มีญาติโยมทั้งหลายคอยสนับสนุนในการทำกิจทั้งหลายทั้งปวงเพื่อสังคม อาตมาภาพจะทำงานเพื่อสังคมได้อย่างไร ถามว่าในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาสองครั้งนะครั้งที่สามนี่ ไม่ได้ลงพื้นที่โยมเพราะว่ามันเป็นบางจุดที่อาจจะไม่มากนัก สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอาตมาหมดปัจจัยไปไม่น้อยกว่าสามแสนแล้วมั้งโยม นะที่ช่วงสามสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมสุโขทัยหลักๆสองครั้งที่ผ่านมา เอาสองครั้งที่อาตมาได้ลงพื้นที่ทำข้าวกล่องดูแลศรัทธาญาติโยมแจกข้าวแจกน้ำ นะดูแลญาติโยมเนี่ยน่าจะหมดไปไม่น้อยกว่าสามแสน สามแสนที่พูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เงินวัดนะเดี๋ยวโยมจะบอกว่าอาตมาใช้เงินวัดไม่ใช่ แต่เป็นเงินที่มาจากการสนับสนุนของญาติโยมแล้วก็จากกองทุนออมบุญวลบาทช่วยสมทบ นะยิ่งไปกว่านั้นในรอบสุดท้ายนี่ได้ นะอบต.ท่าทอง ร่วมสมทบวันละ สองหมื่น บาท นะสี่วันก็ แปดหมื่น บาทโยม ถามว่าถามว่าเพียงพอไหมต่อการ จัดอาหารถวายมอบให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัย แปดหมื่น ไม่พอหรอกโยมเพราะว่า เราจ่ายเป็นแสนในแต่ละครั้ง แต่มันมองให้เห็นว่าเขามองเห็นประโยชน์ในสิ่งที่เราทำเมื่อมีช่องทางที่จะสนับสนุนอะไรได้เขาก็พยายามช่วยที่จะสนับสนุน ต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานแรกเลยนะที่ร่วมสนับสนุนเป็นปัจจัย ให้วัดสวรรคารามเนี่ยได้ขับเคลื่อน เพื่อดูแลผู้คนในสังคมนอกเหนือจากนั้นก็เป็นท่านนายอำเภอเป็นอดีตไปแล้วโยมเกษียณแล้วนายอำเภออนุสรณ์มณีเลิศนี่นายอำเภอสวรรคโลกท่านเกษียณแล้ว นะแล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยทั้งสองท่านก็คือท่านสรินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์ นะกับท่านสงวนมเสนา พร้อมหัวหน้าส่วนราชการทั้งหลายทั้งปวงนำข้าวสารอาหารแห้ง นะแม้กระทั่งท่านรองผู้ว่าเนี่ยนำนะกลุ่มคนเลี้ยงสุกรจังหวัดราชบุรีหรือไงเนี่ย นำเนื้อหมูมาให้อีกต้องเป็นร้อยกิโลโยมข้าวสารอีกตั้งห้าร้อยกิโล ข้าวสารที่ท่านรองผู้ว่านำมามอบให้เนี่ยยังสามารถที่จะหุงในวันนี้ เพื่อนำไปดูแล ผู้ป่วยและญาติผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสวรรคโลกได้เลยโยม นี่คือสิ่งที่อาตมาสะท้อนให้โยมเห็นว่าแม้ฝ่ายบ้านเมือง ก็มองเห็นในสิ่งที่พวกเราทำแล้วก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้าง สนับสนุน โดยเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเนี่ย ทางฝ่ายวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยก็โทรมานะ เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยโทรมาว่าท่านผอ.วัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยเนี่ย โยม โทรมาว่า ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขียนโครงการนี่ขอบคุณในน้ำใจของ นะทางวัฒนธรรมจังหวัดนะโทรมาสอบถามว่าที่วัดสวรรคารามเนี่ยมีโครงการกิจกรรมในช่วงปีเนี่ยทำอะไรบ้าง นะแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยทางวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยเนี่ยมองเห็นในเรื่องของการบวชนาคสามัคคีแห่ล้อเกวียน นะซึ่งเป็นงานด้านศิลปะวัฒนธรรม ในส่วนตรงนี้บอกว่าเผื่อว่าจะมีงบประมาณตรงไหน ที่จะน้อมนำมาสนับสนุนเพราะว่าเราบวชฟรีอยู่แล้วโยมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เนี่ยขอบคุณในน้ำใจของทางวัฒนธรรมจังหวัด ที่มองเห็นประโยชน์และคุณค่า ของการทำเพื่อสังคมในแต่ละมิติที่โยมสามารถสัมผัสและมองเห็นมันได้ เนี่ยทำให้ผู้ปฏิบัติงานพร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนี่ย มีกำลังใจที่จะทำในสิ่งเหล่านี้ เดินหน้าต่อไปญาติโยมทั้งหลาย จึงกล่าวย้ำว่าการทำในกิจทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยต้องอาศัยกำลังของท่านผู้ฟัง ที่ฟังผ่านสวทสุโขทัยก็ดีหรือฟังผ่าน เฟซบุ๊ก นะก็ดี นี่คือเป็นคณะศรัทธาที่ยอดเยี่ยม นะที่อาตมาสัมผัสได้เลยเป็นคณะศรัทธาที่ยอดเยี่ยมที่เป็นฝ่ายสนับสนุน ถึงแม้ว่าบางคนไม่ได้สนับสนุนด้านทรัพย์แต่โยมก็สนับสนุนด้านกำลังใจ นะด้านกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญโยม ทรัพย์นี่ใครก็ให้ได้แต่กำลังใจเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะให้ได้นะ ถ้าใจไม่กว้างพอใจมองไม่เห็นประโยชน์เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะให้กำลังใจ กันและกันได้ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เช้านี้จึงถือโอกาสชื่นชมท่านผู้ฟังสวทสุโขทัยทุกๆท่านเลยตลอดจนถึงท่านเจ้าหน้าที่ท่านผอ.นะสวทสุโขทัย ที่ให้เกียรติอาตมาได้มาจัดรายการตรงนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทั้งหลาย ที่ร่วมสนับสนุน นะในทุกกิจกรรมที่อาตมาได้ทำขอบคุณในหัวใจ ในน้ำใจแห่งการแบ่งปันที่เกิดขึ้นใน จิตใจของญาติโยม ที่มีเต็มเปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณา ขอบคุณในน้ำใจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ดังนั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลายอาตมาตั้งใจมาขอบคุณเพราะว่าวันนี้จะได้มีโอกาสแจกทานที่โรงพยาบาลสวรรคโลกแล้วก็ไปร่วมบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปดูแลสังคมถ้าหากว่าโยมได้ฟังเสียงนี้แล้วนะโยมอยู่ไม่ไกลไปมาสะดวก เจริญพร เจอกันที่โรงพยาบาลสวรรคโลกตอนเก้าโมงเราจะไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาลสวรรคโลกเพื่อนำไปดูแลผู้คนในสังคมต่อไปดังนั้นวันนี้ ดูเวลา เวลาหมดแล้วญาติโยมทั้งหลายเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปบนศาลาไปดูครัวต่อเพราะว่าโยมมาตั้งแต่ตีสามเนี่ย นะท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร